การรักษาขั้นมาตรฐานว่าควรจะให้คือในบางรายเนี่ยอย่างอย่างที่บอกคือไอ้ไอ้หลอดเลือดหัวใจที่ผิดปกติไม่จำเป็นต้องเกิดทุกราย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่เกิดก็ได้บางคนโชคดีไม่เกิดเลยไข้ก็หายไปเองก็มีนะฮะแต่เราก็ไม่อยากให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วในที่ที่สามารถจะทำได้เนี่ยคือจะให้ทุกรายที่สงสัยเป็นคาวาซากิ
ค่ะ สมมุติค่ะคุณหมอมีมีเด็กที่เป็น
ฮะ
แล้วไม่ได้มาพบแพทย์อย่างที่คุณหมอบอกว่าบางบางคนหายขาดได้เองมันหายได้ยังไง
ครับ ได้ฮะ คือเมื่อการอักเสบในร่างกายมันลดลง
ค่ะ
ไข้ก็หายได้
ค่ะ
อาการผิดปกติต่างอื่นก็หายได้ แต่ในรายที่เป็นเยอะๆร่างกายไม่สามารถจะควบคุมการอักเสบของร่างกายได้ก็จะจำเป็นจะต้องให้ยาเพื่อลดการอักเสบ
อืม ค่ะ
ฮะ อย่างอย่างที่บอกคือคาวาซากิเนี่ยมันจะมีความ ไอภาวะแทรกซ้อนเนี่ยจริงๆแล้ว โอกาสที่จะเจอภาวะแทรกซ้อนไอหลอดเลือดโคโรนารีที่ผิดปกติเนี่ย
ค่ะ
แค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองคือไม่ได้เกิดทุกรายไม่ใช่ว่าคาวาซากิทุกรายแล้วจะต้องมีความผิดปกติของหลอดเลือดผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ
จะเจอแค่
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็คือว่ารักษาตอนนี้ที่เป็นมาตรฐานถ้าคิดว่าเป็นคาวาซากิแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ให้
ก็ให้ ไอ วี ไอ จี หรือแกมมาโกลบูลินบวกกับ
แอสไพริน
แอสไพรินนะ
ค่ะ มีคำถามจากทางบ้านค่ะ บอกว่าโรคคาวาซากิเนี่ยถ้าเป็นแล้วเด็กสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเด็กคนอื่นๆหรือเปล่า การปฏิบัติตัวของเด็กที่เป็นโรคนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง
คือถ้าเด็กเป็นคาวาซากิแล้วก็หายโดยที่ไม่มีหลอดเลือดโคโรนารีที่ผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเหมือนกับเด็กทั่วไปคือหลังจากสองเดือนแล้วถ้าไม่มีความผิดปกติของหลอดเลือดโคโรนารีก็คือหายขาด
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรก็จะจะใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป
ค่ะ
คนที่จะมีปัญหาคือคนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดโคโรนารีที่โป่งพอง
ค่ะ
ฮะอันนั้นจะต้องตามต่อไป นะ
ก็คือต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ต้องดูต่อไปเพราะว่า โดยเฉพาะในรายที่มีขนาดใหญ่มากๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเกิดการอุดตันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
ถ้าอุดตันขึ้นมาก็จะมีอาการเหมือนกับเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่เพียงพอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาขึ้นมา
ค่ะ อย่างนี้นี่ในระหว่างที่เป็นล่ะคะ สมมติว่าอยู่ในระหว่างที่เป็นระหว่างที่ทำการรักษาเนี่ย เราต้องปฏิบัติตัวในส่วนของเด็กนะคะ ดูแลหรือปฏิบัติต่อเขายังไงบ้างคะ
ก็คือเอ่อ
เขาทำอะไรได้ตามปกติแล้วหรือเปล่าอาหารการกินหรืออะไรยังไง
หมาย หมายถึงว่าตอนที่กำลังเป็นโรคอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วเด็กที่เป็นโรคเนี่ย ความอยากอาหารแทบจะไม่มีฮะ
แล้วทำยังไงคะอาจารย์
จะนอนซึมกับเตียงทั้งวันคือเป็นเป็นโรคที่ต้องนอนโรงพยาบาลนะอย่างนี้แล้วกันฮะ
ค่ะ
เพราะถ้าเด็กมีอาการอย่างนี้ก็คือต้องนอนโรงพยาบาลต้องให้น้ำเกลือเด็กฮะเพราะเด็กจะทานอะไรไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
เด็กจะทานไม่ได้แล้วไข้สูงตลอดแล้วก็รู้สึกไม่ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวคือดูดูแล้วป่วยหนักนะ
อืม ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นในในระยะเฉียบพลันเนี่ยก็คือต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ต้องให้น้ำเกลือ
แสดงว่าในระหว่างที่เป็นไม่สามารถทำอะไรได้ตามปกติอยู่แล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วฮะถ้าคือถ้าถ้าเห็นก็คือว่าโอ้โหบางทีพ่อแม่จะบอกว่าไม่เคยลูกไม่เคยป่วยหนักขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ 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 อีกท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าโรคคาวาซากิสามารถเกิดจากกรรมพันธุ์ได้ไหม อาจจะเพิ่งเปิดมาเจอ
ไม่ไม่ คงไม่ใช่ฮะแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกว่ามันอาจจะ
ค่ะ
มีกรรมพันธุ์เป็นส่วนร่วมด้วยคือคือว่า ครอบครัวนี้อาจจะเกิดได้ง่ายกว่าคนอื่น
ค่ะ
ฮะ
ค่ะแต่ว่าไม่ใช่โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ไม่ใช่โรคติดต่อทางพันธุกรรมไม่ใช่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับ
ค่ะ ทำไมเด็กที่เป็นโรคหัวใจต้องมีเล็บหรือปากดำ จริงหรือเปล่าคะอันนี้
อันนี้จะเป็นโรคหัวใจชนิดเขียวนะครับ
ค่ะ
โรคหัวใจจริงๆหมอเตรียมเรื่องโรคหัวใจในเด็กมาพูดด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือก็จะพูดนะฮะ
ค่ะ
โรคหัวใจในเด็กเนี่ยจะมีความแตกต่างจากโรคหัวใจในผู้ใหญ่
ค่ะ
โรคหัวใจในผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นเนื่องจากความเสื่อมของร่างกายเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็เกิดเรื่องของ
ค่ะ
โรคหลอดเลือดโคโรนารีนะฮะแต่ว่าในโรคหัวใจในเด็กเนี่ยจะเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะครับคราวนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือโรคหัวใจที่มีอาการเขียวกับโรคหัวใจที่ไม่มีอาการเขียว
ค่ะ
ถ้าโรคหัวใจชนิดที่มีอาการเขียวก็จะมีปากดำแล้วก็มือเท้า
เล็บดำอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขียวเล็บเขียวดำเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะมีรูปให้ดู
มีมีไหมคะขอดูนิดนึงค่ะอาจจะเข้าเหมือนกับที่
จะดู
ที่ที่ที่ทางมีผู้ชมทางบ้าน
ได้ฮะได้ฮะแล้วเป็นสไลด์
ค่ะ
อันท้ายๆนะครับ
ค่ะสไลด์รูปท้ายๆนะคะจะมี
รูปท้ายๆครับ
นะคะเป็นเรื่องของโรคหัวใจ
อันนี้สไลด์เด็ก
ค่ะ
อันนี้จะให้ดูนิดหนึ่งว่า เมื่อไหร่จะสงสัยว่าเด็กเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
ฮะอย่างที่บอกว่าคือโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในเด็กเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งนี้จะมีอาการไม่เขียวแต่กลุ่มหนึ่งจะมีอาการเขียวคราวนี้กลุ่มที่มีอาการไม่เขียวจะมีอาการอะไรก็มีความแตกต่างได้เยอะมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในรายที่เป็นเยอะๆเนี่ยก็จะมีอาการ
อย่างอันนี้
หายใจหอบเหนื่อย ถ้าดูรูปรูปขวามือเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเด็กเล็กแล้วก็ถ้าดูสังเกตดีๆจะเห็นว่าหน้าอกบุ๋ม
ค่ะค่ะ
นะฮะ คือเด็กพวกนี้เวลาหายใจแล้วก็จะมีอาการหน้าอกบุ๋มแล้วก็หายใจเร็วกว่าปกตินะฮะหายใจเร็วกว่าปกติก็จะมีอาการเหมือนกับว่าเหมือนวิ่งร้อยเมตรตลอดเวลาหายใจเร็วเหนื่อยหายใจเร็ว
ค่ะ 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 อืม
เหนื่อยแล้วก็เด็กเด็กในเด็กเล็กๆเนี่ย อาการที่จะบ่งบอกได้ก็คือถ้าเด็กเล็กมากๆจะดูจากการกินนม
ค่ะ
เด็กคนนี้จะดูดดูดหยุดหยุดดูดดูดหยุดหยุดเหนื่อยมากกว่าจะกินนมขวดหนึ่งหมดเนี่ยต้องใช้เวลานานนะฮะดูดดูดหยุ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 ดตลอดเวลาแล้วก็เลี้ยงไม่โต
ค่ะ ค่ะ
เพราะแทนที่จะกินเข้าไปเพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายต้องเอาไปเพื่อการทำงานหนักของหัวใจนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในรายที่ขอรูปสไลด์เดิมนะครับฮะ
ค่ะ
ในรายที่เป็นเยอะๆขอขอรูปขอรูปเก่ามาฮะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะค่ะ
ฮะโอเค ถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยหัวใจจะมีขนาดโตขึ้น
ค่ะ
ถ้าหัวใจโตขึ้นเนี่ยบางครั้งหัวใจที่โตจะดันผนังทรวงอกให้ยื่นออกมา
ค่ะ
ดูจากรูปซ้ายมือนะฮะจะเห็นว่าเด็กคนนี้เนี่ยผนังหน้าอก โป่ง
ค่ะ
ฮะ ถ้าผนังหน้าอกโป่งบวกกับอาการหายใจเร็ว แล้วก็มีอาการเลี้ยงไม่โตกินนมแล้วเหนื่อยดูดดูดหยุดหยุดเป็นประจำเนี่ยอันนี้ให้สงสัยว่าจะมีโรคหัวใจ
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นโรคหัวใจชนิดที่ไม่เขียวนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็เดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะที่อ่า
ครับ อันนี้จะเห็นชัดเลยนะฮะจะเป็นเด็กที่จริงๆจะดูเหมือนดำแต่จริงๆก็คือปากเขียวฮะปากเขียวเขียวจนดำนะเขียวจนปากดำแล้วก็
ดำ เขียวค่ะ ค่ะ อันนี้คือโรคหัวใจเหรอคะ
อันนี้เป็นโรคหัวใจชนิดเขียวนะฮะเด็กคนนี้ ปากเขียวมากแล้วก็ดำมากแล้วก็อันหนึ่งคือถ้าถ้าเป็นโรคหัวใจชนิดเขียวที่เป็นมานานๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของนิ้วมือนะฮะนิ้วมือของเขาจะมีลักษณะเป็นปุ้มปุ้มขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นนิ้วปุ้มนะฮะแล้วก็มีลักษณะเหมือนไม้ตีกลองอย่างที่เห็นนะ
ค่ะ
เป็นเหมือนไม้ตีกลองนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ความเขียวของร่างกายก็จะแตกต่างกันมากบางคนเเขียวมากบางคนเขียวน้อยนะฮะเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยครับ จะเห็นว่าเด็กสองคนนี้เป็นโรคหัวใจชนิดเขียวเหมือนกันแต่คนซ้ายมือจะดูเขียวกว่าคนขวามือ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อ๋อคือไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องจะต้องเขียว
คือบางคนจะเขียวเขียวมากเขียวน้อยถ้าเขียวน้อยๆเนี่ยบางทีพ่อแม่ไม่ได้สังเกต
ค่ะ
คราวนี้เวลาการเขียวเนี่ยจะเห็นได้ชัดเวลาไหนเวลาเด็กร้องไห้ เวลาเด็กร้องไห้หรือว่าเด็กวิ่งเล่นเหนื่อยๆเนี่ยจะเห็นเขียวมากบางคนเขียวปีเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อันนี้คือ
อันนี้จะให้เปรียบเทียบกันเเด็กคนซ้ายมือนี่ได้รับการผ่าตัดแล้วนะฮะจะเห็นรอยรอยพลาสเตอร์อยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เด็กคนขวามือนี้ยังไม่ได้รับการผ่าตัด
ค่ะ
เป็นโรคหัวใจชนิดเขียว พยาธิสภาพของโรคเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแต่คนหนึ่งนี่จะเขียวมากคนหนึ่งจะเขียวน้อยคนหนึ่งได้รับการผ่าตัดแล้วก็จะเขียวน้อยกว่านะฮะครับ
ค่ะ นี่ถ้ามีโอกาสนะคะเราสักวันหนึ่งเราคงจะต้องติดตามให้คุณหมอมาพูดคุยกันถึงเรื่องโรคหัวใจกันแบบเจาะลึกบ้างแล้วนะคะ
ครับยินดีครับ
แต่ว่ามียังมีคำถามจากทางบ้านค่ะบอกมาในช่วงท้ายๆบอกว่าเพิ่งเปิดทีวีมาเจอจริงๆค่ะมีลูกเพิ่งจะได้เจ็ดเดือน
ครับ
ฟังแล้วก็เลยกังวลเลยกลัวว่าลูกจะติดเชื้อย้ำกันอีกครั้งได้ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรเกิดได้ง่ายขนาดไหนยังไงป้องกันยังไงคุณหมอบอกแล้วว่าป้องกันไม่ได้เพราะไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ไม่ทราบสาเหตุครับแล้วก็ถามจริงๆว่าเป็นเยอะไหมไม่ถึงกับเยอะแต่ก็ไม่น้อยฮะไม่ถึงกับน้อยฮะ
ค่ะ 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 ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งบอกว่าลูกชายอ๋อลูกชายของเพื่อนค่ะเคยเป็นโรคนี้แต่ว่าปัจจุบันหายแล้ว
ครับ ครับ
แต่จำได้ว่าตอนที่ไปเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นแสนๆเลยในการสั่งยาจากกรุงเทพก็เลยอยากจะทราบว่า จะเทียบกับการรักษาในภาวะปกตินะคะจากหมอในภูเก็ตเนี่ยจะเท่ากับที่เสียค่าใช้จ่ายขนาดนี้หรือเปล่าอย่างในกรุงเทพหรือเปล่า
คือค่าใช้จ่ายที่สูงเนื่องมาจากแกมมาโกลบูลินคือ ไอ วี ไอ จี เนี่ยที่ที่ว่าเนี่ยมันจะมีราคาแพงมากนะฮะราคาแพงมากคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณที่ใช้มันขึ้นเกือบกับน้ำหนักตัวเด็กถ้ายิ่งเด็กที่แข็งแรงสมบูรณ์ตัวใหญ่มากต้องใช้หลายขวดและขวดหนึ่งก็หลายหมื่น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือค่ารักษามันจะเป็นอันนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า บัตรประกันสุขภาพของเด็กเนี่ยสามารถจะครอบคลุมอันนี้ได้นะฮะ
ค่ะอ๋อได้ด้วย
ฮะ ครอบคลุมอันนี้ได้
ค่ะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งบอกว่าโรคนี้พบในผู้ใหญ่หรือเปล่า
มีคนพูดว่าเจอในผู้ใหญ่เหมือนกันแต่น้อยมากนะแล้วก็ไม่มีใครเป็นรายงานออกมาว่าเป็นตัวเลขออกมาว่าเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะโชคดีที่เราโตๆกันแล้วนะคะ <laughs> น่าจะห่างไกลจากโรคคาวาซากิพอสมควรแต่ต้องระมัดระวังบุตรหลานของคุณนะคะคุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่จะเกิดกับเด็กที่อายุน้อยกว่าสี่ปีนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอค่ะที่มาให้ความกระจ่างเราคงจะเข้าใจเรื่องของโรคคาวาซากิกันมากขึ้นหลังจากได้ชมภาพยนตร์โฆษณาแล้วหลายคนก็ถามกันเลยกันว่ามันเป็นโรคยังไงเหรอนะคะขอบคุณคุณหมอมากนะคะวันนี้หมดเวลาของบ้านนี้มีรอยยิ้มแล้วค่ะแต่เดี๋ยวสักครู่ติดตาม
ครับครับ
Health Tips กันนะคะในเรื่องราวของการดื่มน้ำสะอาดช่วยคืนความสดชื่นและดูแลผิวดิฉันและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ